สวัสดีครับพบกับเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งซีซั่นสองนะครับก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับสอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์ดาบหมู่บ้านนั่นเองนะครับผมก็เห็นกงล้อแบบนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับเราจะมากำหนดวงล้อกันนะครับว่าผมจะเปิดเกมในทิศทางยังไงนะครับผมถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว กดกันดีกว่า รู้สึกครั้งนี้จะเป็น ไอ ดี สองดั้งแล้วมั้งครับใช่ไหมครับขึ้นมาแล้วเอ้ย โอ้รูปแบบสามสามเหรอ อ่ารูปแบบสามสามก็ ในการเกมโปรก็มีได้ให้เห็นนะครับโดยคอนเซปต์ของการสามสามเนี่ยคือ เอาพื้นที่เลยเป็นหลักนะครับผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรเลยไม่ต้องยุ่งเกี่ยวข้างนอกไม่ต้องการต่อสู้ไม่ต้องการอะไรเลยพื้นที่เป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็ อืมก็จริงๆ จะถามว่ายากไหมก็คือเราได้แต้มชัวร์ๆแต่ว่าประเด็นคือเราจะต้องไปบุกนะครับเพราะเขาจะเขาจะได้ข้างนอกอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ก็การเล่นรูปแบบสามสามเนี่ยมันก็ยังมีอะไรที่แบบหลายๆอย่างที่สามารถเล่นได้นะครับผมโอเคมาติดตามรับชมกันดีกว่าเนาะว่าการเปิดเกมรูปแบบสามสามเนี่ย ผมจะเปิดเกมในทิศทางยังไงนะครับผม อ๋อก่อนที่จะรับชมเกมนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับ นะครับก่อนที่จะรับชมเกมนะครับก็อีกเช่นเคยนะครับผมเรามา แนะนำคอร์สเช่นเคยใครรู้ตัวว่าตัวเองนะครับผมพื้นฐานยังไม่แน่นเลยใครรู้ตัวเองใครรู้ตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองยัง ยังไม่รู้ว่าจะพัฒนายังไงต่อดีแล้วใครรู้ตัวเองว่าเอ้ยเราทำไมมันอยู่กับที่แล้วไม่สามารถพัฒนาต่อได้นะครับผมแนะนำเลยครับสามชุดนี้นะครับ ไฮดังนะครับผมมีสามชุดนี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็เขาสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนกลยุทธ์ ยืดหยุ่นเป็นสไตล์ของตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นสามชุดนี้จะเป็นแบบพื้นฐานคอนเซปต์นะฮะ โดยที่เราสามารถยึดพื้นที่ยึดคอนเซปต์นี้นะครับปรับปรุง แล้วก็พัฒนาต่อไปต่อยอดเป็นสไตล์ของตัวเองได้นะครับโดยประกอบด้วยชุดที่หนึ่งนะครับผม ชุดเปิดเกมนะครับจะมีบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้านะครับ ชุดที่สองเรื่องรูปร่างบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าเช่นกันนะครับชุดที่สามเรื่องของกลยุทธ์ เรื่องของกลยุทธ์นะครับบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าเช่นกันนะครับตามเช่นเคยนะครับราคานี้เป็นราคาของ YouTube นะครับผมก็ถ้าใคร ตามกติกาก็คือในการแคปนะครับแล้วก็ส่งมาที่ทางแชทนะครับส่วนตัวหรือว่าจะทางที่เพจได้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาตัดภาพที่เกมกันดีกว่านะครับ เอาละครับผมอันนี้ผมเล่น ไอ ดี Fistop นะครับผมปะทะคนเกาเกาหลี ไอ ดี สองดั้งนะครับผมก็ก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับถ้าใครอยากสนับสนุนทางเราก็ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับผมมาตามรับชมกันดีกว่านะครับก็นี้จะเป็นการเปิดเกมในทิศทางของสามสามใช่ไหมครับการสามสามเนี่ยมันบ่งบอกว่าเอ้ยฉันต้องการพื้นที่ก่อนนะครับสิ่งแรกตรงนี้แล้วก็เข้าสามสามนี้ไม่ไม่มันไม่สำเขาเรียกอะไรถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะถือว่าเล่นไม่ค่อยดีนะครับแต่สมัยนี้เล่นได้แล้วนะครับ อ่านี่เขาเลือกที่จะปิดตรงนี้เนาะตรงนี้ผมสามารถที่จะเซนเต้ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเรา ตรงนี้ต่อเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่รับมือนะครับ จริงๆเขาควรล้อมมุมก่อนเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้เราทิ่มก่อน เพราะสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวมันสามารถเล่นตรงนี้แล้วกลายเป็นเซนเต้ได้นะครับผม อือฮึ อ่าตามเช่นเคยนะครับ กติกาโอ้ อันนี้เขาเอ้ยแต่เขาก็อีกแค่หกเกมก็จะขึ้นสามดั้งแฮะ โอ้โห อันนี้เขายืนตรงนี้เหรอ ตรงนี้ผมมีทางเลือกคือผมจะหนีบนะครับผมหรือว่าผมจะรักษาตรงนี้ก่อน ถ้ารักษาเขาหนีบตรงนี้ถ้าเรานี่แล้วเขาโจมตี เราก็ ตรงนี้ อืมกินตรงนี้ปุ๊บเราทำลายตรงนี้ไป อ๋อฮะ ทำลายตรงนี้ไปหนึ่งสองผมว่าผมหนีบก่อนเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้มันโอเคกว่านะครับตรงที่จะเล่นตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่าต่อให้พอเรายืนตรงนี้มาปุ๊บเราก็ค่อยนี้ ต่อให้เรายืนตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็พัฒนาตรงนี้ต่อไม่ได้เพราะมีดำนะครับเพราะงั้นผมทำลายเลย เนี่ยเดี๋ยวผมเล่นตรงนี้ให้เป็นเซนเต้ก่อนโอ้เขารับตรงนี้เหรออืม อืม อืมถ้าอย่างเงี้ยเสร็จแล้วผมก็รับต่อแล้วครับเพราะว่าตรงเนี้ยเห็นไหม ทำไมตรงนี้เสร็จแล้วผมเล่นตรงนี้ต่อนะครับพื้นที่โอ้ตรงนี้เขาช้านะเพราะว่าตรงนี้ผมแข็งแรงแล้ว อือฮึ ถ้าช้าตรงนี้ผมว่าแข็งแรงผมเล่นนี่ต่ออืมเดี๋ยวถ้าเล่นนี่โดนนี่แน่เลยปึ๊บชึบเชื่อมปิดนี่ อ๋อโอเคได้ ได้อยู่ได้อยู่ ผมจะสามารถเขาเรียกอะไรนะทำลายโครงสร้างโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาทิ้งมือกับเมนนี้เหรอ ทำไมอ่ะเมนนี้มันมีมูลค่าเท่าไหร่เองหกแต้มเพราะฉะนั้นถ้าเขาแบบเดินช้าอย่างเงี้ยนะครับผมผมเล่นเลยครับไม่สนใจ เมนนี้ใหญ่กว่าครับทำลายโมโยของสีดำ ตรงนี้อาจจะมีเรื่องของการเข้าไปตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ผมว่าใหญ่กว่า อือฮึ ผมว่าใหญ่กว่าเยอะเลย อืม ปิดนี่เลยครับต่อปล่อยให้สีดำต่อลงไม่ได้นะครับรูปร่างดำดี อ๋อฮะอันนี้ออกมาแล้วนี่ผมเล่นตำแหน่งนี้เลยครับ สร้างพื้นที่ตรงนี้ต่อนะครับผม โอ้เขาปิดตรงนี้ก็ เขาปิดตรงนี้ในความแข็งแรงอย่างเงี้ยผม อืม ผมไม่รับมือเนาะเพราะว่ามันแข็งแรงแล้วนะครับงั้นผมสามารถที่จะ เล่นนี้ต่อได้เลยครับ อย่างเงี้ยเขาเดินค่อนข้างช้านะ ตอนเกาหลีโอ้นี่ผมเล่นตอนเที่ยงคืน <laughs> อันนี้อืมมีตำแหน่งนี้อยู่ด้วย มีดำอยู่ใช่ไหมตึ๊ก ไม่ได้แล้วคงอาจต้องรับก่อนนะครับ ถ้าเล่นนี่หรอ อืม คงอาจต้องรับก่อนเนาะ หรือไม่ก็ต้องทำอะไรแถวๆนี้ก่อนนะครับ ให้แบบรู้สึกปลอดภัยแล้วก็ค่อยหนีบนะฮะ ถ้าหนีบตรงๆทื่อๆเลย มันจะนั่นไม่ได้นะครับ อันนี้เราอาจจะต้อง เล่นอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วมั้ง ถ้าอย่างเงี้ยมาตำแหน่งนี้ปุ๊บทีเนี้ย ถ้าอย่างเงี้ยผมเล่นหนีบได้ละ ผมก็เล่นหนีบได้ละ อือฮึโอ้ ถ้าตั้งขึ้นเหรอ ตั้งขึ้นตรงนี้เริ่มจะเป็นของดำใช่ไหม ผมเริ่มหนีบเลยครับ อย่าลืมว่าตรงนี้เป็นของดำ ตรงนี้ก็เป็นของขาวเหมือนกัน จุดเสียสามสามเนี่ยต้องการพื้นที่ อันนี้ผมกระโดดขึ้นต่อครับ ตรงนี้ผมมีพื้นที่แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหา อ่าฮะ อันนี้ป้องกันตรงนี้เหรอ ชึบ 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 อืม ไม่ได้ ตรงนี้ ถ้าเขาทำลายพื้นที่มา ผมว่าผมเล่นยาก เออ ปิดพื้นที่เลยครับ โอ้ หนีบเลยเหรอ โอ้โอ้ หนีบกลับเลยเหรอ ได้มาสิ อย่างนี้ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าผมกระโดดนะ ปั๊บ เขากระโดด ผมกระโดด เขามีสองกลุ่มวีคนะ อันนี้ผมโอเค มาดิ อือฮึ อย่างนี้ผม ผมโอเค อย่างนี้ผมรับได้ อืม ครูแอบตัดตรงนี้เหรอ อย่างเงี้ยเขาเป็นเขาช่วยผมอะ อย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะครับ มันจะเล่นเป็นนี้หรือเปล่า อือฮึ อืม ผมก็เลยคิดอยู่ว่าผมจะรอดเลยดีไหม อืม แต่ก็ไม่เร็วนะ ถ้าจะรอดเลย เพราะว่าถ้าปล่อยเขาได้เล่นเขาก็จะรอดตรงนี้หมดเลยนะครับ ถ้าตรงนี้เขารอดเชื่อมกันเนี่ย ผมว่าผมเล่นลำบาก อันนี้ผมว่าผม ผมให้เขารอดเชื่อมกับบ้านตรงนี้ไปแล้วผมก็เอาตรงนี้คืนก็ไม่เร็วนะ แล้วทำลายพื้นที่ตรงนี้เขาด้วยไม่เร็วนะครับ โอเคเลยนะ ผมว่าใช้ได้ โอ้โอ อืม กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นนี่ดีไหม แต่ว่าผมว่าถอยดีกว่า <laughs> แล้วปล่อยเขาได้ถอย พอถอยปุ๊บเสร็จแล้วผมก็โจมตีต่อ อืม อือฮึ ให้เขาถอยไป แล้วผมก็ตามโจมตีตรงนี้ คือตรงเนี้ยผมถูกทำลายไปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ สิบแต้มนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมได้คือผมก็ทำลายโครงสร้างเขาเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็รับได้นะครับ เห็นไหม และตรงเนี้ยเขาเป็นกลุ่มวีก้อนหนึ่งนะครับผม ผมอะจะกำลังเล็งก้อนนี้ละในการโจมตีละนะครับ อืม โอ้โหนี่เขาพยายามจะสร้างรอดเนาะ อืมฮึแต่ก็เหมือนจะรอดได้แหละ <laughs> ดูจากทรงแล้ว อืม เห็นไหมครับเดี๋ยวพวกเนี้ยเดี๋ยวแบบพอเรามีตรงนี้ขึ้นมาปั๊บทีนี้เรา กระโดดปิดล้อมทีเดียวโอ้โหเขาก็จุกแล้วอ่ะ อ่าฮะ นะครับเนี่ยโจมตีแล้วเห็นไหมครับโจมตีก้อนนี้ละ เนี่ยอย่างเงี้ยสีสีดำเล่นยากนะครับ ต่อให้ดำก้อนนี้รอดด้วยซ้ำก็เล่นยากนะฮะดำมีพื้นที่ นิดหน่อย อืม ตอนนี้เขากำลังจะเล่นนี่แน่เลยถ้าผมเล่นนี่เขาอัตลิ ถ้าผมเล่นนี่เหรอ อืมแต่ถ้าต่อออก อืม อืมฮึ ว่าเชื่อมเหรอ ก็ได้นะเชื่อมเชื่อมก็ได้นะ แต่ว่าผมอะให้ก้อนนี้รอดแล้วผมไม่ได้คิดค่าเลยนะครับผมให้เขารอดเดี๋ยวให้เขายิ่งดิ้นยิ่งดิ้นเขาจะยิ่งทำให้ผมอะ กินเขาได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นเป็นเนี่ยครับเขาเขาผมน่าจะกินเขาได้แล้วก้อนเนี้ย เห็นไหมผมไม่ได้คิดจะฆ่าเขาเลยอันนี้เขาน่าจะนั่นผมน่าจะเล่น ถอยก่อนเพราะว่าตรงนี้มีเรื่องของตัดได้ อือฮึ อืม อ่าฮะ เอ๊ะแต่ถ้าผม อืมถ้าผมเสริมกำลังอีกจุดหนึ่งเหรอ อืม อืม คือจริงๆแล้วหมากล้อมเนี่ยเราควรพยายามเดินแซงหน้าหน้าหน้าเขานะอันนี้คือเสมอกัน อืมผมอยากเล่นตำแหน่งเนี้ย แบบนี้อือฮึ อ่าโอเคงั้นผมเล่นแซงน้ำหน้าเขานะครับในอนาคตผมเล่นนี่ได้ แค่อย่างเงี้ยผมโอเคแล้วนะผมได้แต้มอย่างนี้โอ้โหผมรับได้แล้ว อือฮึ อ่ะโอเคเล่นนี่ต่อครับ โอ้โอ้ตัดด้านนี้เหรอ โอ้ยถ้าตัดอีกด้านหนึ่งอะผมยังรู้สึกอันนี้นะถ้าตัดด้านนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ ไอ้ย่าทำอะไรอะ ทำไออย่างเนาะถ้าเล่นนี่ปุ๊บปิดนี่ปั๊บ นี่ปุ๊บปุ๊บ อ่าตอนนี้ตรงนี้ก่อนอันนี้อันนี้ใหญ่ครับ คือเล่นไม่ได้นะถ้าผมเล่นนี่เขาเล่นนี่มันจะมีเรื่องปัญหาแผลตัดตรงนี้นะครับไม่ได้นะฮะ อือฮึ อืม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นนี่ดีไหม อืม นี่ผมผมเล่นแบบทะแยงดีกว่าขู่ขู่แบบธรรมดาดื้อๆนะครับ ถ้า ผมเล่นแบบหวือหวาเนาะเป็นนี้นะ มันจะโดนแบบตรงเนี้ยเป็นเซนเต้นะครับแล้วเราไม่น่าจะได้เซนเต้อันนี้ผมน่าจะ โอเคแล้วกับผลลัพธ์นี้นะครับ อือฮึอันนี้ผมน่าจะ อืม สร้างผลลัพธ์เข้าไปอีกนะครับจุดหนึ่งนี่อย่างอย่างเช่นอย่างเงี้ย ลดแต้มเขาเพิ่มแต้มเราอย่างเงี้ยโอเคนะครับเนี้ยผมรับได้เลยเนี่ยลดเขาเพิ่มเราโอ้โห happy นะครับ ผม เขาน่าจะ ไม่น่ารอดแล้วล่ะอืม ทำไงเล่นต่อลงเหรอต่อลงเราเลื่อนนี่ ยังไงเขาก็น่าจะตายนะโอ้ต่อลงผมเบียดนี้เลยครับ เดี๋ยวกันนะถ้าผมทิ้งมือ อืม อืม ผมว่าต่อให้ผมไม่รับจุดหนึ่งผมว่าเขาก็น่าจะกินผมไม่ได้นะ สองสาม สี่ ใช่ไหม เฮ้ยไม่ได้สิถ้าเขาเบียดตรงนี้ปุ๊บตัดนี่ตัดนี่ เบียดนี่เป็นนี่ปุ๊บ อืมฮึ โอเคเดี๋ยวมีปัญหาทีหลังโอเครับก่อนก็ได้ครับ อืม คือตอนเนี้ยรับก็ไม่มีไม่เสียหายนะครับแต่ว่าก็ไม่รับก็จริงๆก็กำลังคิดอยู่ว่าไม่รับได้หรือเปล่า อือฮึ อ๋ออันนี้น่าจะเล่นนี่นะครับ มินี่ข้างข้างนอกเรามีช่วยเราอาจจะแบบเดินแบบเบอร์เบอร์นิดนึงนะครับอันนี้เที่ยงคืนกว่า <laughs> นะครับ เพิ่งว่างนะฮะ <laughs> แล้วก็แบบเออ ยังไม่ทำคลิปเลยนะครับผมก็ว่าทำคลิปหน่อย ตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้รอดสนิทนะเนี่ยเล่นนี้ก็ปุ๊บขึ้นมาแล้วก็ได้ โอ้นี่ถ้าเขาทำอะไรอ่ะ โอ้นี่ผมก็เล่นไม่นี้สิ เดี๋ยวกันนะถ้าเราเล่นนี่ปุ๊บเขาต่อลงเรากินนี่ เรากินนี่ โอเคผมว่าผมเชื่อมนี่ก่อน จริงๆก็จริงๆก็อยากจะกินไปเลยเนาะจริงๆจะน่าจริงๆมันก็แยกกินได้นะ โอ้นี่เขาทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอัตลิเลย ตรงนี้เขารอดไม่ได้อยู่แล้วอ่ะจริงๆเป็นนี้ใหญ่กว่า ถ้าเดินก็เดินจากจุดที่แบบ มีปัญหาเนาะอันนี้เป็นเรื่องมีโค้มีเคอะไรอยู่ด้วยไม่น่าเล่นเลย เนี่ยเนี่ยพยายามจะรอดเนี่ยรอดไหมอ่ะ อ่าถ้า ถ้าไม่เดินจุดหนึ่งปั๊บ ปั๊บปั๊บ อืม เหมือนต่อให้ผมไม่รับเขาก็น่าจะ นั่นอยู่แล้วป่ะงั้นผมก็สร้างรอดดีครับผมก็ผมสร้างพื้นที่ต่อเลย อือฮึ โอ้อันนี้ไม่ได้ครับนี่ก็เล่นตรงนี้ก่อน อืมอ๋อจะอัตลิเหรอปึ๊บปึ๊บตรงนี้เหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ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 อัตลินี่ปึ๊บเชื่อม ไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่ได้อยู่แล้วติ๊กติ๊กหนึ่งสอง อืม โอ้โอ้ no ไม่นะ นายน่าจะกินเราไม่ได้นะกินอ่ะ ไม่น่ากินไม่ได้อยู่แล้วนะไม่น่าเลย ทีนี้เขายิ่งตายหนักไปใหญ่เลยเห็นไหมครับก็นี่ผมไม่ได้คิดจะฆ่าเขาเลยนะ เห็นปะ อืม อืม อันนี้ผมว่าผมกินเลยดีกว่า <laughs> ปอดปอดเป็นคนขี้ปอดแล้ว กินเลยเอาแบบเคลียร์ไม่ต้องอะไรมากนะครับ อย่างเงี้ยแบบผมรู้สึกโอเคแล้วนะรับแค่เนี้ยผมรับได้นะ อืม โอ้อันนี้ผมกระโดดธรรมดา อืม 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 ไอ้หยา กินครับ น่าจะทำอะไรแถวนี้เหรอ โอ้หรือว่าเขาหรือว่าฆ่าได้เหรอไม่น่าได้มั้ง มีตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดช่องโอ้ย คุณฆ่าไม่ได้นะครับ อือฮึ เนี่ยข้ามไม่ได้ อืม อ่า ถ้าเล่นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเป็นโฟใช่ไหมถ้าเล่นปุ๊บ งั้นผมเล่น
초읽 기 를 시작합니다.
อะไรของเขาเนี่ย ถ้าผมกินเล่นนี่ผมเชื่อมนี่เขาเชื่อมนี่เขาเล่นตำแหน่ง เอ๋แป๊บนึงนะ เริ่มเริ่มจะ
하나, 둘,
กินก่อนอะ เล่นนี่เขาเล่นนี่ใช่ไหม ปุ๊บผมเชื่อมเขาเล่นนี่ผมเชื่อมเขาเล่นตำแหน่งนี้ปั๊บผมก็กินใช่ไหมถ้าเขาเล่นนี่โอ้ย ยังไงก็มีลมอยู่ ไม่ยอมหรอกไม่ยอมให้หรอก นี่ครับเห็นไหม เดี๋ยวเขายังผมยังเหลืออีกสองลมหายใจ อือฮึอันนี้ผมเล่นตรงนี้ครับ อืมอันเนี้ยผมตัดไม่ได้อยู่แล้วอือฮึ ถ้าตัดไม่ได้ผมก็เล่นไปนี้ แล้วก็ตัดนี้ อืม ต่อออกมาเหรอ กำลังคิดอยู่ว่าเล่นตรงนี้แล้วมีผลอะไรไหม อือฮึ
하나,
อืม น่าจะรอดแล้วนะ อันนี้หนีออกมาก็ไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้น่าจะรอดแล้ว อันนี้เขาทำอะไร เอ้ยเดี๋ยวว่าผมว่าผมว่าผมปิดตรงนี้เลยดีกว่า กัดรอดเลยดีกว่า อือฮึ นายมันจะตีหนึ่งแล้วเนาะ อืมผมว่าผมเล่นนี่ใช่ไหม
하 나, 둘, 셋,
อืมผมว่า
넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟.
อืมเพราะผมมั่นใจว่าก้อนนี้ผมรอดแล้ว อือฮึเนี่ยผมเชื่อม แต่ว่าเล่นตรงนี้ผมรักษาพื้นที่ตรงนี้ผมว่าโอเคแล้วนะ โอเคอัตตาลีไหมนี่ โอเคแล้วก็ได้แต้มตรงนี้ต่อไหมครับนี่ทีนี้ผมก็จะได้แต้มตรงนี้ละ โอ้โหนี่ผมเชื่อมเลยครับผมน่าจะรอดแล้วล่ะ ถ้ารอดผมมีพื้นที่เท่าไหร่เขามีหนึ่งสอง สิบ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามหกสามเจ็ด แปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สองแต้ม โอ้ตรงนี้เรามีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สอง
하나, 둘,
สี่สิบสอง อุ้ยเมื่อกี้ผมเกือบเชื่อมตรงนี้ อ่าตรงนี้รับไหม ถ้าเล่นนี่โอเคไม่ต้องรับงั้นผมเล่นเอ็นเกมต่อครับ อืม end game ก็จุดไหนเดินแล้วเป็นเซนเต้นะครับเราก็ต้องรีบเดินก่อน อือฮึ อือฮึ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ปึ๊บอ่ะติดนี่ทำไงต่อ โอเคเชื่อมแล้วไง จะเล่นตรงนี้เหรอเป็นเซนเต้เหรอ เฮ้ยแต่นายกำลังจะโดนเราเหมือนกันนะ อือฮึ อันนี้ผมเอาอัตตาลิก่อนทีนึง แล้วก็เชื่อม กระดานแรกจะให้เขาชนะดีไหมอ่ะโอ้แต่เขาก็นะ กระดานแรกสองดักของผม <laughs> สองกระดานแรกเลยนะเนี่ยโอ้ยสตีนอีกแล้วว่านาย อืมโอเคเชื่อม บางทีผมอาจจะตาลายไปบ้างนะครับ อันนี้เขาฆ่าไม่ได้นายนายเข้าใจอะไรผิดว่ามันฆ่าไม่ได้ ผมว่าเขาเข้าเข้าใจอะไรผิดแน่เลยมันฆ่าไม่ได้นะเนี่ย อือฮึ โอ้ my god อืม นายมันฆ่าไม่ได้ ทำไมจังจะต้องลันอยู่เดี๋ยวมันฆ่าไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ย หยอดปึ๊กปึ๊กลิกไม่ได้ มันก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะ ต่อให้เขาเล่นนี้ก็มีสามหนึ่งสองสามสามเส้นก็ไม่ได้อยู่ดีป่ะ ตัดแล้ว นายเราจะงอนแล้วนะเนี่ย อืม อ่าโอเคเขายอมแพ้แล้ว <laughs> โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม และใครอยากที่สนับสนุนเราก็ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับผมกับ Subscribe ด้วย เบอร์เบอร์แล้วตอนนี้นะครับผม ก็ขอตัวลา <laughs> ลาไปนอนก่อนนะครับผม นะครับ ใครที่รู้ตัวว่า เอ้ย ตัวเองชอบโจมตีตรง แบบอย่างเงี้ยนะ เออ โอ้ชนะหกสิบเจ็ดแต้ม โอเคครับ คราวนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ